พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
วันนี้วันกตัญญูนะ ต่อบรรพบุรุษก็ต้องพูดให้เข้าใจ เผื่อท่านจะเป็นไทยสัญชาติจีน หรือจีนสัญชาติไทยก็ไม่ว่ากัน แต่อาตมาคิดว่าจะตรุษจีนศาสตร์จีนหรือตรุษไทย ไม่สำคัญ สำคัญทำทุกวันได้ไหม กตัญญูทุกวันได้ไหม เจริญบุพการี รำลึกถึงคุณของผู้มีพระคุณทุกวันทุกนาทีทุกลมหายใจได้ไหม รำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าทุกนาทีทองได้ไหม ที่มีพระคุณอันล้นเหลือ นึกถึงพระธรรมที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยตลอดทั้งวินาทีเดียว ก็ต้องคิดได้ไหม ไม่จำเป็นต้องมาคิดในวันพระนี้เนี่ย ได้หรือไม่ประการใด คิดถึงคุณค่าของพระสงฆ์รัตนะแก้วสามประการทุกวินาที พาหุงหากาทุกวินาที ท่านจะเจริญสีเจริญสีเจริญหน้าที่การงานเงินไหลนองทองไหลมาท่านได้กำไรชีวิต ชีวิตท่านได้กำไรเงินจะไหลนองทองไหลมาเพราะอารมณ์ท่านดีมีปัญญา ได้จากการเจริญพระกรรมฐานถูกต้องตามครรลองของชีวิตแล้วอันแน่นอนที่สุด
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง